สวัสดียามเช้าครับ ข้าวโพดเราก็ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น ข้าวโพดพลอยทับทิมสยามครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยออกดอกแล้วครับ นี่ครับ แถวนี้ครับ อันนี้คือลงก่อนครับ เขาก็ ออกก่อนตอนนี้ทยอยออกดอกแล้ว เราก็ยังเสริมให้เขาอยู่เรื่อยๆครับเนี่ยครับ ฮอร์โมนนมสดสูตรเร่งด่วนครับ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็ยังให้อยู่ครับ เราบำรุงเรื่อยๆเอาใจใส่ทุกขั้นตอนครับนี่ครับ เพื่อความอร่อยเพื่อความหวาน กับข้าวโพดพลอยทับทิมสยามของเราครับนี่ครับ แถวนี้ครับ เช้าๆ ติดดอกแล้วก็เริ่มติดฝักแล้วครับนี่ครับ เริ่มแล้วอีกไม่นานอีกไม่นานครับอีกไม่นานเกินรอ อันนี้เป็น พลอยทับทิมสยามครับอีกไม่นานเกินรอ แล้วก็จะได้เห็น ฝัก เขาออกมาแล้วครับตอนนี้ดอกแล้วก็ฝักก็เริ่มติดแล้วครับที่เห็นเนี่ยครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับ งามเรื่อยๆครับ อีกไม่นานอีกไม่นานครับ